ครับผมสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่กับสหายสายช่างนะครับ คันนี้นะครับ ไม่ติดนะครับ ทีแรกมาไม่ติดนะครับผมทำการ เช็คชุดไฟนะครับ ระบบน้ำมันนะครับ ทำการเปลี่ยนหัวเทียน ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ ปรับจูน ติดแล้วนะครับ แต่ มีอาการอีกครับ มีอาการเบาดับนะครับ ก็ทำการปรับจูนอีกนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ คลิปนี้ก็อยากโชว์เพียงแค่นี้นะครับ ผมจะส่งงานแบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกยังไม่มีตังค์เปลี่ยนอะไร ในบางส่วนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับเพื่อนๆนะ